เฮ้ยเร็วเข้าแซมเราต้องออกจากที่นี่กัน
พี่สุชาติช่วยฉันด้วยฉันคิดว่าฉันติดอยู่
โอเค ได้แล้วแซม หาพ่อคนนี้มือแข็งแกร่งดีจริง
สร้างใหม่ปกป้องอนาคตจาก
เฮ้บอกฉันอีกสิฉันอยากฟังต่อ
ไหนมาดูสิบางทีเราอาจจะหาอะไรที่ใช้ได้เจอก็ได้ มันก็ดูเหมือนขยะแต่ถ้าได้ล่ะมีอะไรอยู่ในกล่องนี้กันอืม ไหนดูสิ โอ้ฉันคิดว่าฉันได้บางอย่างแล้ว อืมเฮ้ยดูเหมือนมันจะเป็นคำใบ้ของอะไรสักอย่างนะมันมาจากอดีต หาอะไรนะ เดี๋ยวนะ เฮ้เฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนแผนการทำหุ่นยนต์ตัวใหม่
อะไรนะฉันไม่เห็นเข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ระวัง
พี่สุชาติเราจะไปปกป้องอนาคตกันเดี๋ยวนี้เลยไหมหรืออดีตก็ได้
ไม่แซมเราจะต้องช่วยโลกทั้งใบ สวัสดีครับทุกคนโอ้รอเดี๋ยวนะ อ่าทุกอย่างเข้าที่แล้วสวัสดีอีกครั้งยินดีต้อนรับสู่อนาคตผมคิดว่างั้นนะ <laughs> มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
ใช่แต่หุ่นยนต์ครองโลกแล้วแต่เราต้องอาศัยอยู่ในโรงรถ
เอาเถอะเราจะแปลงเครื่องกลนี้กลายเป็นหุ่นยนต์กัน มันจะทำงานเป็นประตูสู่อดีตดังนั้นหุ่นยนต์นี้ก็จะกลับมาสู่อดีตและช่วยชีวิตพวกเราทั้งหมดได้
ระวังนะพี่สุชาติอย่าทำชิ้นส่วนพังล่ะ
เอ้ยฉันกำลังพยายามนะฮ่ามือฉันมีแต่เหงื่อเต็มไปหมดเลยขอบคุณนะแซมมี่ระวังด้วยล่ะและอย่าได้แตะต้องอะไรตรงนี้แซม
โอ้โอ้ขอฉันดูหน่อย เอ้ย ฉันคิดว่าฉันทำตัวควบคุมเวลาพังไปแล้วล่ะ
มันเหมือนการข้ามเวลาเลยอืมมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะ เอาเถอะพวกเราไม่มีเวลามากนะกลับไปทำงานกัน ทุกคนระวังเวลาใช้เลื่อยนะคุณต้องใช้มันกู้โลกด้วย
เร็วเข้าพี่สุชาติฉันได้ยินเสียงใครสักคนด้านนอกแล้ว
อืมเวลาแปรปรวนครั้งนี้ช่วยเราได้จริงๆหือ แบบนี้นะนี่แหละที่เราต้องการ
เฮ้พี่สุชาติพี่อยากซื้อของเดินทางข้ามเวลาในราคาพิเศษไหม
แซมหยุดเอาความหวังเพียงหนึ่งเดียวของเรามาโลกขายสักทีเรามีแผนอยู่นะแล้วมาเจาะชิ้นส่วนนี้แล้วปล่อยหุ่นยนต์กันดีกว่า เราจะต้องใช้แว่นกันแดดเท่ๆอันนี้แซมมี่ดูนี่สิ
ระวังนิ้วพี่ด้วยนะพี่สุชาติฉันเชียร์พี่อยู่นะ
ของง่ายๆนะแซมมี่ไม่ต้องห่วงและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับรอบถัดไปได้เลย
มันจะต้องเจ๋งมากแน่การช่วยโลกนี้สนุกจัง
อย่างที่ผมบอกนี่เป็นส่วนที่ง่ายที่สุดแล้วตอนนี้มาขัดตรงขอบกันแซมส่งเลื่อยตัดเหล็กมาให้ที
เอานี่
ขอบคุณนี่แหละที่ฉันต้องการ
พี่สุชาติฉันมาแล้วเอ้าพี่มีเลื่อยตัดเหล็กแล้วนี่
เหรอเมื่อกี้นายไม่ได้เป็นคนให้ฉันหรอแบบตะกี้นี่เอง
อืมเปล่าฉันกำลังเติมเข็มฉีดนี่อยู่พี่เห็นร่างโคลนของฉันไหมไง
หรือมันจะเป็นปริศนาเรื่องเวลาอีกแล้วเราควรระวังให้มากขึ้น
หุ่นยนต์รุ่นหลังของเราต้องการชิ้นส่วนใหม่บางชิ้นเขาจะกลับไปอดีตโดยไม่มีอะไรเลยไม่ได้นี่ไงล่ะ
ชิ้นนี้เสร็จแล้วมาเข้าเรื่องแบบจริงๆจังๆกัน
พี่สุชาติแซมจากอดีตเขียนว่านี่คือกุญแจของกลไก
ปลอดภัยไว้ก่อนนะเราไม่รู้หรอกว่าตัวเราในอดีตคิดอะไรบ้าง <sighs> มาเริ่มกัน นิ่งเขาไหว โอเค
เดี๋ยวนี่มันก็แค่สูตรสำหรับทำสีเองหรอกเหรอเฮ้ยฉันโกรธตัวเองชะมัด
ครั้งหน้าเราอย่าลืมเรื่องอารมณ์ขันของนายนะ <laughs> เสร็จแล้ว และนี่คือชิ้นงานที่เรากำลังจะทำนะแต่มันยังไม่เสร็จ
พี่สุชาติเร็วเข้าพวกหุ่นยนต์กำลังมากันแล้ว
อย่าทำฉันเสียสมาธิสิฉันต้องจุ่มมันลงไปให้ช้าที่สุดเลยนะ
พระเจ้าช่วยถึงจุดจบแล้วลาก่อนนะพี่สุชาติ
เออเออเสร็จแล้วนิ่งไว้
เร็วเข้าพี่สุชาติพี่ทำได้
ฮ่าพวกเขาเกือบจับเราได้แล้วสงสัยจังว่าใครสอนเทรนด์เก่าๆบน ติ๊กต็อก ให้หุ่นยนต์พวกนี้
ใครจะรู้ล่ะเร็วเข้าพี่สุชาติเอามันออกมากันเถอะ
หาดูเหมือนเวลาจะเร่งขึ้นอีกแล้วนะแซมนายรู้สึกไหม
ไม่ฉันไม่ทันได้สังเกตเห็นอะไรเลยรอเดี๋ยวนะใครเอาของพวกนี้มาเนี่ยแล้วแล้วอะไรอยู่ที่หัวฉันเนี่ย
นายควรจะไปดูตัวเองในกระจกนะ <laughs> ถ้าหากระจกแถวนี้ได้ ในระหว่างนี้ฉันจะเตรียมพลาสติกเหลวสำหรับชิ้นส่วนใหม่
มาทาสีชมพูให้พวกมันกันเราจะได้มีหุ่นยนต์ที่ไม่เหมือนใครเลย
เออฉันคิดว่าสีดำเหมาะกว่านะเอาสีดำเถอะ
เอ้ยพี่ไม่รู้จักฉันเอาซะเลยแต่ก่อนฉันอยากได้หุ่นยนต์สีชมพูนะ
นายเตรียมนั่นไว้แล้วนี่นาขอบคุณแซม
อะไรนะฉันไม่ทำอะไรสักหน่อย ฮะอะไรนะฉันไม่ทำสักหน่อย ฮะฉันได้ยินเสียงอะไรอยู่เนี่ย
โอเคมารอกันจนกว่าพลาสติกเหลวจะแข็งตัวนะ
อืมแปลกจริงเราส่งข้อความมาที่นี่มาที่อนาคตตรงนี้ได้ยังไงนะ
นี่ไงวิธีที่เราจะรับข้อความได้ ง่ายไหม
ว้าวฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยดีจริงที่เราบันทึกมันเอาไว้อยู่
และในที่สุดเราก็ได้เริ่มนำชิ้นส่วนทุกชิ้นมาประกอบเข้าด้วยกันแล้ว อดีตรอเราก่อนนะหุ่นยนต์รุ่นหลังของเรากำลังจะไปช่วยคุณ
อ่าฮะนี่คือหัวใจของหุ่นยนต์พี่คิดว่าเขาจะกลายเป็นคนชั่วได้ไหม
ฉันหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะยังไงเราก็เจตนาดี กรอบส่วนอกของเขาจะช่วยรับมือเวลาต่อสู้ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะ
เราควรเก็บมันไว้ที่นี่แล้วจัดการกับพวกหุ่นยนต์ที่โกรธเกรี้ยวด้านนอกโน่นไหม
แต่เราควรจะปกป้องอดีตของเราก่อนนะนายไม่สงสารตัวนายในอดีตบ้างหรอ
ฉันเหนื่อยนี่นะเพราะฉันกำลังค้นหาเศษชิ้นส่วนโลหะพังๆพวกนี้
แต่มันสำคัญถ้าเราช่วยอดีตไว้ได้จักรวาลของเราก็จะดีขึ้นด้วย <laughs> อย่างน้อยก็ที่ฉันเห็นในหนังอะนะ
ว้าวฉันก็ยังมีมันอยู่นะรับนี้ไปเลย
ขอบคุณ ดูเหมือนว่าเราจะต้องเร่งหน่อยแล้วล่ะ
พี่คิดว่าเราควรสอนมารยาทที่ดีให้หุ่นยนต์รุ่นหลังนี้ไหม
เอ่อฉันไม่แน่ใจว่าเขาจำเป็นต้องรู้เรื่องการจับมือและทักทายนะ
มาทดสอบโหมดสุภาพบุรุษหุ่นยนต์ของฉันกันสักครั้ง เริ่มกันเลย <laughs> มาลองทดสอบดู
คุณผู้หญิงเรามาเต้นรำด้วยกันทั้งคืนและตลอดไปไหมครับ
คุณพระคุณเจ้านี่มันไวรัสงี่เง่าชัดๆหรืออาจจะเป็นอะไรที่แย่กว่า
<laughs> มันก็ฟังดูเป็นโหมดที่โรแมนติกดีออกนายควรสอนเขาต่อสู้จะดีกว่านะ
ขั้นแรกมาทำให้หน้าตาดูดุดันกันแบบนี้ดูน่ากลัวเลยใช่ไหม
ไหนดูสิ
<laughs>
ใช่เลยฉันหมายถึงหุ่นยนต์ควรจะใช้แค่ใบหน้าก็ทำให้ผู้ร้ายหวาดกลัวได้ ฉันจะทำให้ส่วนกรามของเขาดูเป็นสันและตาดูดุหน่อยพวกคุณอย่าทำตามโดยไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ
อืมพี่สุชาติช่องตรงตาของเขาดูไม่ค่อยดีเลยนะ
หรออาจมีวิธีทำให้มันดีขึ้นได้นะรอเดี๋ยวฉันจะใช้เวทมนต์สักหน่อยอืออ่า ฉันได้บางอย่างแล้วมาดูกัน นี่ไง ดูดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ไงพี่สุชาติวันนี้ฉันต้องจัดการใครบ้างนะแฮ่
ตอนนี้เขาถูกอัปเกรดไปถึงเลเวลร้อยแล้วพร้อมจะกระโดดข้ามเวลาหรือยัง
เอาฉันรู้สึกไม่ดีเลยทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีใช่ไหม
ใจเย็นแซมเราทำตามคำแนะนำแล้วไม่มีเรื่องเลวร้ายอะไรหรอก สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแปลงโฉมเครื่องโกนนี้ให้เท่สุดๆฮะเฮ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้เมื่อกี้มันอะไรนะฮะ
โอ้แม่เจ้าหุ่นยนต์นี้ดูเหมือนตัวที่อยู่ในแผนของเราเลย
มันแปลกมากเลยนายเห็นไหมว่าเขาปรากฏตัวขึ้นมาได้ยังไง เราควรคุยกับเขาไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพวกโง่แผนของฉันสำเร็จตามที่คิดเลยฉันแข็งแกร่งกว่าเดิมและครั้งนี้
ไม่ใช่วันนี้นะ ฮะ
เออ
อะไร
ฮะ
น่า พวกนายสองคนอย่าไปยุ่งกับหุ่นยนต์แปลกๆอีกนะ โอ้และฉันในอนาคตก็ไม่ควรกินขนมหวานมากเกินไปด้วย และก็เปิดไฟได้แล้ว
เพื่อนๆ พวกคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอะไร
<laughs> การก่อกวนเล็กๆน้อยๆของฉันสำเร็จแล้ว พวกคุณชอบตอนของเราในวันนี้ไหม งั้นกดไลค์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน